Search ในเฟซอะค่ะ มันขึ้นก็เลย
ครับ เขาบอกให้ลงใน YouTube ไว้เวลาถอดใบเปลี่ยนใบ เวลาส่งไปต่างจังหวัดเขาเขาไม่กล้านะ เอ๊ะไม่ใส่สูทหน่อยเหรอ
ไม่ใส่ครับ
แก้ผ้าเขาจะโดนเซนต้องเซ็นเซอร์อีกนะ
อ่าไม่เป็นไรเฮีย
ไม่เราอะต้องไปเซ็นเซอร์
อ่าครับ
เซ็นยังไงก็ต้อง
อ๋อนี่ถอดใบนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นกาดสิบสองนิ้วนะ กาดเขาจะใหญ่กว่า ตัวนี้เป็นของยี่ห้อสันติจงเจริญการช่างนะครับ ก็ถอดกาดจะใช้น็อตสองตัวนะครับ แล้วก็ถอดกาดตัวปิดใบ ถอดสี่ตัวเป็นน็อตกึ่งเฉพาะ
เอาไม่ใส่มันก่อน
เราไปขัดตัวข้างล่างก่อน หมุนให้ตรงก่อน
ได้
ปากแบนเนี่ย เอ้ยนี่กลมป่ะ มันเป็นเกลียวสวนนะ
สั่งวันนี้เลยครับหนูสั่งแล้ว
ตัวนี้จะเป็นน็อตเกลียว
สั่งแล้ว
เกลียวทวนเข็ม จะเอาออกก็ต้องดัน ดันตามเข็มนาฬิกาอ่าต้องดันไปข้างหน้า
ก็น่าจะได้วันนี้เลยครับว่าวันนี้ก็พรุ่งนี้เขาไปส่ง
ถ้าจะเอาออก นี่มันเอามือออกได้ไหมอ่ะ นี่แค่นี้ก็ออกแล้ว อ่า แต่เวลาขันนะใช้บล็อกขันให้เขาหน่อย เนี่ยมันจะเป็นเกลียว เวลาเอาออกเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกา
มันวิ่งตาม
ตัดหน้างานได้เลย
ใช่เป็นเกลียวทวน ใบก็ดันไปด้านนี้
ด้านนี้เหรอ ดันถอยหลังพี่ ดันกาบถอยหลังอันนู่นมันก็มีมือดันอยู่
ใช่ ดันไป
ใส่อย่างนี้นะ
ใช่ ถูกแล้วเนี่ย
ลูกศรมีลูกศรอยู่
ลูกศร ตรงนี้มันมีลองใบลองดูก่อนว่าใส่ได้เปล่า นี่ ตัวนี้ก็ดันใบ ตัวนี้ใส่ดีๆ ตัวนี้มันมีบ่าใช่ไหม
อ่าบ่านี่ไหม
ถ้ามีบ่าก็ไม่ต้องเพราะว่า
นี่
เดี๋ยวลองเทสก่อน ว่ามันเข้าร่องป่ะ ร่องใบป่ะ อ่ะ ลองดันดีๆก่อน มันจะเต็มนิ้วอ่ะ
น่าจะเสร็จที่หนึ่ง
เข้าได้ป่ะ
ได้อยู่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้มันมัน
ไม่ได้
มันเกินนิ้วไป นั้นแหวนรองก็ไม่ต้องใส่
เอา
ตรงวันที่ห้า
เอาออกเอาออก
อ่ะเอาออกเลย อัน
เอาไหนออก
เอาแหวนออก
เอาเอาทั้งใบทั้งแหวนเลย
ไม่เอาแหวนออกอันนี้
เคลียร์ใบออกกัน
อ่า ใส่แต่ใบ นั่นแหละ
ครับครับ
เพราะว่าตัวนี้มันมีบ่าไม่ต้องใช้หรอก
ได้ครับพี่
มันจะกันรุนไง บางอันมันรุนเอา
ใส่ข้างล่าง
ดันกลับมาเดี๋ยว น่ะนี่น็อต
ดันกลับมา
ดันไปด้านนี้
ดันมารูนี้
ดันมาใส่รูนี้
ดันมา ดันมา
อืม
นั่นแหละอีกหน่อยก็ได้เออ แล้วไม่
ใส่ทวนเข็ม เรียบร้อยนะครับ ใช่ไหม ขันให้แน่นเลย ขัดแล้วก็ไปขัดรูข้างหน้านะครับ ข้างล่างก็จะมีรูขัด ขัดรู เห็นไหม เห็นรูไหมนั่นแหละ
นี่ครับ
อ่า รูขัด ขัดยัง
ยัง
นั่นแหละ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อีกไปไปเดี๋ยวอ่านอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขัด
นั่นรูนั่นรูจระบี
อ่านอย่าเพิ่งขัด
นั่นรูขัด ตรงนี้ อ่าขัน
หลังน็อตน่ะ
ขัดไว้ ขัดที่แกน แล้วก็ขัน โอเค ระวังมือตีมือเอเขานะ พอ เรียบร้อย แล้วก็ปิดครับ แล้วเทสใบ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นวิธีการใส่ใบของแท่นตัดอลูมิเนียมของยี่ห้อสันตินะครับ ของแท้ต้องมีโลโก้นะครับ